ห้าขวด
หืม
อุ้ยมีอาควันเต็มเลยเห็นไหม ควันอะไรนะ
น่ากลัวมาก
น่ากลัวมากเลยเหรอคะ
ห้าขวด
ห้าขวดอะไร
ให้ห้าขวด
ไม่ห้าขวด
โอ้ควันเต็มบ้านเลยลูก เห็นป่ะ
ให้หนอน
เห็นหนอนด้วยเหรอดูควันนี่นะเห็นควันไหม
ควันเต็มบ้านใคร
คัน
ควัน
ให้ดูไม่ใช่ลูกนี้
ถ่ายรูปนี้อาถ่ายควันใช่ไหม
ใช่คัน
โอ้โหทำไง
หู หูเต็มหูเต็ม
อืม
บ้าน
เต็มบ้านใครลูกเต็มบ้านใคร
ให้นำ
ให้นมด้วย ให้ควันกินนมเหรอไม่ได้นะ ควันเต็มบ้านเลยอะลูกทำไงดีเนี่ย บ้านใคร ฮะ
เออสวย
สวย
บ้าน
คันสวย
อาคนสวย
คันสวย
ควัน
ฟันเหม็น
เหม็นลูก ควันเหม็น
คัน
ควัน
คันสวย
ควันควันเหม็นเนาะ
กันเหม็น
เหม็นมากไหมคะ
จุงจุง
เหม็นชุ่มชุ่มเหม็นมากไหมลูก
ดู
เหม็นมากไหม
ไม่ดู
แม่ดู โอ้แม่ดูควันอยู่นะ
นี่อ่า
ไปดับควันได้ไหมลูก อาดับควันได้ไหม ดับควันให้ไหม
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้ค่ะทำไมอะลูก ดับให้
ที่ที่น้ำ
โอ้ฉีดน้ำใส่ควันใช่ไหมควันจะได้ไม่มีแล้วใช่ป่ะ เก่งจังเลย
ไม่มี
ใช่มีนาฉีดน้ำอย่างควันหายเลย
ยัง
ฉีดน้ำไปฉีดน้ำฉีดยังไงทำท่าฉีดน้ำยังไง ฉีด
ที่
ฉีดน้ำ
ฉีดน้ำลดควันเหรอลูกเหรอ
ดอ
โอ้เก่งจังเลย
ทำไมผิดฉีดน้ำลดควันเหรอคะ
ดอย น้อยชีน้อย
โอ้ควันไม่มีแล้วเห็นไหมเก่งจังเลยนี่อาเก่งจังเลยไล่ควันได้ด้วย
ได้คัน
ใช่
นี่
ควันไปแล้วไม่มีแล้วใช่ไหมมีอีกไหม
ไม่มีมี
ไม่มี
ดานไม่มีไม่มีดาน
ไม่มีอะไรลูก
ไม่มีจานอ๋อมันยังไม่มืดไงลูก
เลย
เดียงคันคัน
เสียงควัน
ควัน
เสียงควันไม่ใช่เสียงลูกควัน
เหรอ แล้วหนูดับน้ำเนี่ยเอาน้ำไปดับควันหรือยัง
ยัง
ยังอืม
กาใช่กา
โอ้เป็นกาด้วย รัก
ไม่ใช่
รักพี่หนอนไหม
นักนอน
อือหือ
นักนอน
เรียก
ดา
จุบยัง โอ้โห
เหมียวให้
เออ
ใครให้อ๋อ้มี
โอ เก่งจังเลยอ่ะ
มีให้
ป้ามิวให้เหรอ
ชอบไหม
ให้ของเล่นเหรอ
อานชอบไหมอานชอบไหมลูก
ชอบเปล่า
อานชอบไหม
หืม
ที่อาชอบ.